อัปเดตผลงานนะครับหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกกันไปหายไปพักหนึ่งเลยครับผม
ครับผม อ่า หายไปไปถ่ายแบบมา
เออ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ทำซิงเกิล2อยู่ครับผม
ไอไทยแบบนี้เป็นยังไงฮะ
ถ่ายแบบก็ Attitude อะครับที่เพิ่งเห็นกันไปเดือนที่แล้วก็ feedback ค่อนข้างดีทีเดียวครับผมก็ดีใจนะฮะ <laughs> เพราะว่านานๆทีจะมาถ่ายแบบนี้ครับผม
ครับฟิตนานไหมครับเออ
นานเหมือนกันนะครับประมาณ2เดือนก่อนหน้าครับแล้วก็มันมีช่วงที่เหมือนเราต้องไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เตรียมชุดว่ายน้ำเตรียมอะไรไปว่ายในโรงแรมเลยอะไรเงี้ยเต็มที่เต็มที่มาก
นี่ ครับท่าน
จะมีงานเซ็กซี่ติดต่อมา
เออ
เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนเลยก่อน <laughs> ทำงานบ้างอะไรนะครับ
feedback ค่อนข้างดีทำไมไม่แบบ
อืม
feedback ดีครับแต่ว่ามันถ้าทำบ่อยเกินเดี๋ยวมันก็เกิดเนาะเดี๋ยวคนก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นิดนึงนิดนึง
เรื่อยๆ
ทีละนิดทีละนิดค่อยๆเพิ่มเลเวลไปนิดนึง
แฟนๆว่าไงบ้างแบบว่ามีแปลกๆเข้ามาบ้างไหมครับแฟนๆเออ
อะไรนะครับ มีแปลกๆเข้ามาบ้างไหมมันก็จะมีคอมเมนต์แบบ น่ากลัวน่ากลัวบางที <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โอเคเราถือว่าเขามาชอบเราเนาะอะไรเงี้ย
ครับอย่างซิงเกิลใหม่ตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วครับ
ซิงเกิลใหม่ตอนนี้ก็เนี่ยอาทิตย์นี้เข้าไปอัดครับผม
อืม
ก็ เป็นเพลงที่ถ้าปล่อยมาเมื่อไหร่หลายคนน่าจะได้เห็นถึงแบบอะไรที่มันแตกต่างขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าได้มาร่วมงานกับโปรดิวเซอร์อีกคนหนึ่งที่ถ้าพูดชื่อหลายๆคนก็อาจจะไม่คิดว่าเอ้ยมาอยู่กับณัฐ
อืม
ศักดาทรได้ไงอะไรเงี้ยครับผม
อืมครับนี้แ
แต่เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนว่าเป็นใคร
นวเพลงเนื้อหาเพลงสไตล์เพลงยังไงครับ
ยังคงความเป็นป๊อปนะครับแต่ว่าจะมีกลิ่นอายบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาที่อาจจะไม่ได้เห็นในเพลงอื่นๆของผมเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผม
อืม
กับตัวนั้นมีส่วนร่วมในการทำซิงเกิลนี้ยังไงบ้าง
อืม
ก็แต่งทำนองเองครับผมเพลงนี้ครับ
มันจะแตกต่างจากยิ่งคุยยิ่งเหงาเยอะไหมครับ
ค่อนข้างต่างนะค่อนข้างต่างอย่างน้อยถ้าในอารมณ์ก็เป็นเพลงที่บวกมากขึ้นละแล้วก็ เขาเรียกอะไรคึกคักมากขึ้นครับผม
นี้จากซิงเกิลแรกมีประสบการณ์กับซิงเกิลนี้ยังไงบ้างครับ
จากซิงเกิลแรกอะครับ มันก็เหมือนซิงเกิลนั้นมันเป็นเพลงเหงาๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้คนได้เห็นมุมที่มัน เขาเรียกอะไรอะเบิกบานมากขึ้นของเรา <laughs> เบิกบาน ยิ้มตามได้นะครับเป็นเพลงแต่ว่าเป็นเพลงโรแมนติกนะโรแมนติกแบบเท่ๆอะครับเพลงนี้
อืมมันยากไหมครับมันเปลี่ยนโปรดิวเซอร์ทีละเพลงทีละเพลงอะไรเงี้ย
จริงๆเราไม่ยากนะครับเพราะว่าสมัยนี้หลายๆคนก็ทำกันอย่างนั้นนะครับก็คือเหมือน ดูเป็นเพลงเป็นเพลงไปเนี่ยครับซึ่งข้อดีของมันก็คือเหมือนเราก็จะได้กลิ่นไอใหม่ๆเรื่อยๆตลอดเวลาด้วยแต่ยังไงมันก็ต้อง
อืม
อัลบั้มเต็มอะครับน่าจะสักพักหนึ่งอะครับ
ครับ ภาพรวมเป็นไงบ้างฮะอัลบั้มเต็ม
ภาพรวมอะครับ
มีคิดไว้ยังไง
จริงๆแล้วที่ทำมาเราก็ทำไปหลายๆเพลงพร้อมกันนะครับแต่ว่า ก็ทยอยปล่อยทีละเพลงแหละเหมือนที่หลายๆคนเขาทำกันในยุคนี้อะไรเงี้ยครับมันจะได้แบบแต่ละเพลงจะได้โปรโมทอย่างเต็มที่คนได้ฟังกันเต็มที่อย่างเงี้ยครับ
ซิงเกิลที่สองจะได้เห็นเมื่อไหร่
อืม
ซิงเกิลที่2อะครับน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับคาดว่าเพราะว่าคือพอดีตอนนี้ภายในแกรมมี่ก็มีปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องรอนิดนึง
เห็นว่าเหมือนกับค่ายของเราเหมือนกับยุบไปแล้วแล้วเราไปอยู่อะไรยังไง
ครับ อันนี้ผม confirm ไม่ได้ต้องรอ <laughs> รอทางผู้ใหญ่ confirm มาอีกทีเพราะตัวผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
ว่าจะยังไง
ใช่ครับ
ล่าสุดไปบาหลีมาเป็นยังไง
อืม
อ๋อครับผมตอนเมื่อประมาณต้นเดือนใช่ไหมต้นเดือน <laughs> ใช่ใช่ ไปพอดีงานแต่งงานของเพื่อนครับผมเพื่อนสมัยที่เรียนมหาลัยฮาร์วาร์ดที่อเมริกาครับเขาไปจัดที่บาหลีก็เลยได้ไปร่วมงานแต่งงานแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยนิดนึง
ค่อนข้างจะ enjoy มากถ่ายรูป
Enjoy ใช่ครับจริงๆปีนี้มีดวงได้เดินทางค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างก่อนหน้านี้ก็ไปเมืองจีนใช่ไหมครับมีไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็นี่ไปบาหลีเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาไปโมร็อกโกอีกไปของ
อ๋อ
Green Trip ครับผมกับ Green Wave เนี่ยครับ
เรามีแผนส่วนตัวจะไปเที่ยวที่ไหนส่วนตัว
คงไม่ต้องเที่ยวส่วนตัวแล้ว <laughs> ประมาณนี้
จะไปเองอะไรอย่างเงี้ยเห็นมีแผนจะไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ plan ไปเองอะครับจริงๆพอมันได้เที่ยวค่อนข้างเยอะในงานด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกลับมาลุยงานให้เต็มที่ดีกว่าเวลาเราอยู่ที่เมืองไทยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามีเวลาอีกเมื่อไหร่จริงๆก็อยากไปญี่ปุ่นอีกนะครับเป็นประเทศที่ชอบที่สุดละลองจากเมืองไทยนะ
เพิ่งไปงานแต่งงานเพื่อนมาอย่างตัวเราอะค่ะเป็นไงความรักเป็นไงบ้าง
ความรักอะครับก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ครับผมก็ยังเรื่อยๆครับหาต่อไปเรื่อยๆ
หรือว่าปิดตัวเองหรือเปล่าหรือว่าทำงานเยอะยังไง
โหก็ไม่ปิดนะครับไม่รู้จะเปิดยังไงแล้ว <laughs> แต่ก็มันไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับคนในวงการนี้ที่จะเจอใครสักคนที่แบบคบกันได้ยาวหรือว่าคุยกันรู้เรื่องจริงๆเพราะว่า แค่เรื่องเวลาอะไรเงี้ยก็หาคนที่เข้าใจเราได้ยากแล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีคนที่ศึกษา
ที่ผ่านมาเหรอครับมันก็มีเรื่อยๆ <laughs> มีเข้ามาคุยบ้างผ่านไปบ้างอะไรเงี้ยครับผม อะไรนะ ตอนนี้ไม่เขาไม่พิจารณาเราละ <laughs> ไม่มีครับไม่มีครับแต่ใครอยากคุยก็เข้ามาได้นะฮะ
มีเหงาบ้างไหมคะเพราะว่าทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยอยากมีคนแบบปรึกษา
เขาเรียกว่ามันเหงาจนมันชินความเหงาไปแล้วครับมันก็เลยรู้สึกแบบไม่เป็นไรนะเราทำงานดีกว่าโฟกัสกับตรงนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่า <laughs> คำถามนี้แทบสุดเลยนะ <laughs> จริงๆก็เยอะไหมก็ไม่น้อยนะฮะแต่ว่าเรียกว่าเป็นอายุที่หลายๆคนก็มีครอบครัวกันแล้วนะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรอยู่อย่างนี้ไปก่อนละกัน
ครับอย่างนี้ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ เร่งไหมเอ่ย
ไม่คุณพ่อกับแม่นี่จะไม่เคยถามเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวเลยฮะก็เหมือนรอว่าลูกพร้อมจะพาใครไปเจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนี่ครับ